สนับสนุนโดยกลุ่มปตท
ในการพิจารณาเลือกเรื่องวิจัย เพื่อให้งานวิจัยเกิดประโยชน์ต่อชุมชนโดยแท้จริงนั้น นักวิจัยจะกำหนดหัวข้อที่ต้องการศึกษาค่อนข้างหลากหลาย และหนึ่งในนั้นคืองานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับอาชีพที่มีอยู่แล้วในท้องถิ่น เช่นกะปิจากกุ้งเคย ผลิตภัณฑ์โอท็อปขึ้นชื่อที่สร้างรายได้ให้กับชุมชนบ้านแหลมประทับ ตำบลท้องเนียนแห่งนี้มาช้านาน
ญาติสั่งห้าสิบกิโลสองร้อยกิโลทางใต้ทางนี้เขากินเยอะต่อปีที่ใช้กิน อย่างน้อยๆปีหนึ่งไว้คนหนึ่งประมาณยี่สิบกิโล ชาวบ้านก็เก็บไว้กินแล้วก็ให้ญาติแจกญาติแล้วก็มีคนมาซื้อก็ซื้อขึ้นกรุงเทพเป็นร้อยกิโลสองร้อยกิโล
อำเภอขนอมนะคะก็เป็นกะปิที่ขึ้นชื่อระดับห้าดาวนะคะทีนี้ผลิตภัณฑ์ที่ได้มานะคะก็คือกะปิเนี่ยของกุ้งเคยอะซิเตสเนี่ยจะเป็นลักษณะสีนวลๆอาจจะเป็นสีเทาม่วงอ่อนๆนะคะแล้วก็กะปิที่ได้เนี่ยจะมีรสอร่อยกลิ่นหอมค่ะสีที่น่ารับประทาน บริเวณขนอมเนี่ยค่ะ กุ้งเคยในสกุลอะซิเตสเนี่ยก็คือจะเป็นกุ้งเคยที่นิยมนำมาทำกะปินี่ถ้ามองในแง่ของระบบนิเวศนะคะความสำคัญในห่วงโซ่อาหารกุ้งเคยเนี่ยเป็นผู้บริโภคอันดับแรกๆเลยนะคะก็คือจะเชื่อมโยงสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กนะคะไปสู่สิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่อย่างเช่นพวกปลานะคะหรือว่าเป็นปลาโลมาสีชมพูที่ขึ้นชื่ออยู่ที่อำเภอขนอมค่ะ
จากความสำคัญของกุ้งเคยที่มีต่อระบบนิเวศ และสร้างรายได้ให้กับชาวบ้าน อุสาวดีและคณะจากสำนักวิชาวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ จึงได้ดำเนินการศึกษาวิจัยถึงองค์ประกอบชนิด และความชุกของกุ้งเคยที่ใช้ทำกะปิในทะเลขนอม ด้วยการสุ่มเก็บตัวอย่างมาวิเคราะห์ โดยจำแนกชนิดด้วยวิธีการทางวิทยาศาสตร์ เพื่อดูว่ากุ้งเคยในบริเวณนั้นมีความหลากหลายมากน้อยเพียงใด ซึ่งจากปริมาณชนิดและจำนวนที่พบจะสามารถใช้อธิบายถึงความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ได้
กุ้งเคยสกุลอะซิเตสเนี่ยจะพบทั้งหมดสิบสี่ชนิดค่ะในในบ้านเราประเทศไทยบ้านเราเนี่ยจะพบทั้งหมดหกชนิดค่ะส่วนในฝั่งอ่าวไทยนะคะก็จะพบอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ชนิดทีนี้บริเวณที่ ไปทำการศึกษานะคะก็พบประมาณสี่ชนิดซึ่งแต่เดิมนะคะที่เคยทบทวนเอกสารมานะคะว่าเขาเคยศึกษาที่ไหนมาบ้างโดยเฉพาะนครศรีธรรมราชเนี่ยค่ะ ก็มีเพียงแค่สองชนิดก็คือ Astete japonicus ซึ่งเป็นชนิดเด่นนะคะพบได้ทั่วไปแล้วก็ในปริมาณมากแล้วชนิดที่สองก็คือ Astete erythraeus นะคะทีนี้ที่ไปทำการศึกษานี้เพิ่มอีกมาสองชนิดก็คือชนิด Astete indicus แล้วก็ Astete vulgaris ค่ะมองในแง่ของระบบนิเวศใช่ไหมคะคือบริเวณที่ไปทำการศึกษาเนี่ยเป็นอ่าวที่ขนาดก็ไม่ใหญ่มากนักซึ่งประกอบไปด้วยหลายๆระบบนิเวศแค่ระบบนิเวศตรงนั้นเนี่ยเราก็พบ ถึงสี่ชนิดแล้วสามารถที่จะบ่งบอกได้ว่าบริเวณตรงนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์นะคะเหมาะสำหรับเป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของกุ้งเคย
นอกจากอาชีพทำกะปิจากกุ้งเคย ชาวบ้านแหลมประทับยังมีอาชีพสำคัญอีกอาชีพหนึ่งที่สร้างรายได้และชื่อเสียงให้ชาวขนอมเป็นอย่างมาก คือการพานักท่องเที่ยวไปชมโลมาสีชมพู สัตว์ทะเลประจำถิ่นที่ขึ้นชื่ออันดับหนึ่งของขนอม ซึ่งนักวิจัยก็ได้เข้ามาทำการสำรวจและเก็บข้อมูลที่สำคัญ เพื่อใช้ในการประมวลผลและประเมินสถานการณ์ความเป็นไปของโลมาในปัจจุบันด้วยเช่นกัน
เราอยากรู้จริงๆว่าจำนวนประชากรที่อยู่ในทะเลขนอมนะครับมีจำนวนเท่าไหร่เพื่อจะได้ดูว่าแนวโน้มในอนาคตถ้าเกิดเราทำการศึกษาไปว่าสภาพแวดล้อมที่เกี่ยวข้องกับโลมาที่เขาอยู่เนี่ยจะทำให้ประชากรของโลมากลุ่มนี้ที่มีความสำคัญในเรื่องของการชี้วัด ความอุดมสมบูรณ์ของทะเลเนี่ยมีแนวโน้มเป็นมากขึ้นหรือลดลดน้อยลงสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวข้องตัวปัจจัยที่เกี่ยวข้องมลภาวะเป็นพิษการท่องเที่ยวที่กำลังเป็นที่นิยมมากในบริเวณขนอมเนี่ยจะส่งผลกับจำนวนประชากรโลมา หลังโหนกกลุ่มนี้หรือเปล่า
โลมาที่พบเห็นได้ในอำเภอขนอมมีสามชนิด คือโลมาปากขวด โลมาอิราวดี หรือโลมาหัวบาตร และโลมาหลังโหนก หรือที่รู้จักว่าโลมาสีชมพู ด้วยความที่มีลักษณะสีผิวโดดเด่นน่าสนใจ ประกอบกับความเป็นสัตว์ประจำถิ่น จึงเกิดกิจกรรมเรือนำเที่ยวชมโลมาที่สร้างรายได้จำนวนมาก แต่ในขณะเดียวกัน การนำเที่ยวที่ไม่มีความเข้าใจพื้นฐานในพฤติกรรมของโลมา และไม่รู้วิธีปฏิบัติที่เหมาะสมในการชม รวมถึงปัญหาการประมงที่ทำลายแหล่งอาหารของโลมา ปัญหามลภาวะ หรือแม้แต่สภาวะโลกร้อน ล้วนแต่ส่งผลกระทบต่อโลมาทั้งสิ้น งานวิจัยชิ้นนี้จึงน่าจะช่วยคลี่คลายสถานการณ์ดังกล่าวได้ในเบื้องต้น
พื้นที่ที่อาจารย์เก็บ
อันดับหนึ่งเลยนะครับก็จะต้องทำการระบุตำแหน่งที่พบ นะครับแล้วก็ทำการถ่ายภาพนะครับว่าโลมาแต่ละตัวเอาให้ได้ครีบหลังของมันนะครับแล้วก็เพื่อจะเอาไประบุจำนวนเพื่อคัดแยกว่าโลมาแต่ละตัวเนี่ยมีหน้าตาแตกต่างกันยังไงและนับจำนวนหลังจากนั้นสังเกตพฤติกรรมที่พบนะครับว่าจะเป็นการล่าเหยื่อ เล่นการเลี้ยงลูกนะครับหรือการผสมพันธุ์นะครับ อืมมันก็ยังแข็งแรงนะ อ่า
ครับสถานีที่หนึ่งนะครับที่สำรวจพบโลมาที่เกาะส้มนะครับ ความลึก สี่จุดแปด เมตรนะครับโปร่งแสงความโปร่งแสง สอง เมตร อุณหภูมิ สามสิบจุดสอง ความเค็ม สามสิบห้า พี เอช แปดจุดหนึ่งสาม ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นนะครับ ท้องฟ้าโปร่ง ลมปานกลางนะครับ แดดจัด
ผลที่ได้คือจำนวนประชากรโลมาหลังโหนกในทะเลขนอมเนี่ยมีอยู่ประมาณ สี่สิบเก้า ตัว ในปี สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง พบบ่อยที่สุดบริเวณท้องชิง ท้องโหนด แล้วก็ บริเวณเกาะหมู่เกาะท่าไร่ ตอนนั้นเป็นข้อมูลพื้นฐานที่จำเป็นสำหรับดูว่าแนวโน้มในอนาคตมันจะเปลี่ยนไปอย่างไงเราจะได้แค่จำนวนประชากรและการกระจายตัวโอกาสที่จะพบบริเวณไหนนะครับแต่หลังจากนั้นงานวิจัยชิ้นต่อมาก็จะต้องทำการศึกษาเพิ่มว่าประชากรกลุ่มนี้ตัวที่เราเคยเจอเนี่ยมันไปอยู่ที่ไหนบ้างมีการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่อย่างไร แล้วก็ไปศึกษาปัจจัยแวดล้อมโดยรอบข้างว่ามันส่งผลให้มีการเปลี่ยนแปลงในการเคลื่อนที่ของประชากรและการเปลี่ยนแปลงแนวโน้มของจำนวนประชากรมากขึ้นหรือลดลงอย่างไร
ข้อมูลที่ได้จากงานวิจัยหลายเรื่องทำให้ชาวบ้านเข้าใจถึงความเชื่อมโยงกันระหว่างชีวิตและสิ่งแวดล้อม หลายคนเริ่มตระหนักถึงการดูแลรักษาและเริ่มเรียนรู้วิธีการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรให้เกิดความยั่งยืน โดยเริ่มจากเรื่องใกล้ตัวอย่างการทำประมงพื้นบ้าน
อันนี้ปลาอะไรอะครับพี่
ปลากระบอก
ปลากระบอก
นี่ช่วงนี้น้ำกำลังขึ้น บางทีเป็นปลาดุก ปลากด เยอะ
ก็ได้ปลาชนิดอื่นด้วย
ได้เยอะได้ได้ทุกปลาเลย
อย่างปลากระบอกนี่เรา เราเอาตัวทุกทุกไซส์ไหมครับหรือว่าเลือกเฉพาะขนาด
ตัวตัวเล็กก็ถึงลงทะเล
ทำไมอะครับ
พอได้มาอบรมประมาณก็หลายปีแล้วตั้งแต่พี่ออยมาอยู่กับกรมทรัพย์
ครับ
มันเป็นสิ่งแวดล้อมธรรมชาติแล้วเลย
อืม
สงวนมันไว้
อืมคือนักวิจัยเขาบอกว่าไงบ้าง
บอกให้มันให้มันไปโตแล้วเราได้ใช้ประโยชน์ต่อ
นี่อย่างชาวบ้านเขาอยากจะกินปลากระบอกนี่เขาก็ถืออวนมา หน้าทะเลหน้าบ้านได้เลย
ใช่ใช่เดี๋ยวนี้มันร่อยหรอลง
อืม
แล้วก็เริ่มที่จะออกห่างฝั่งไปเรื่อยๆ ก็ได้ปลาก็ไม่ได้เยอะเหมือนสมัยก่อนที่ออกมาลงฝั่งไม่ไม่ไม่ไกล
อืม
คือคุณไม่ต้องใช้น้ำมัน คุณไม่ต้องใช้เรือออกไปข้างนอกเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้เริ่มจะต้องอ่า ออกไปห่างฝั่งเพิ่มมากขึ้น ใช้เวลาในการจับปลามากขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยทำทำให้การหาของเขาเนี่ย ยากขึ้นกว่าสมัยก่อนก็เลยทำให้เขามีความรู้สึกว่าเออทรัพยากรของเขาเริ่มเริ่มร่อยหรอลงแล้วนะ เนี่ยเขาจะต้องถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องช่วยกันดูแลช่วยกันฟื้นฟูช่วยกันเพิ่มปริมาณปลาค่ะก็ได้รับความรู้จาก หน่วยงานต่างๆที่เข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นนักวิจัยทางมหาลัยทางศูนย์วิจัยทาง หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องไม่ว่าประมงหรืออะไรก็ตามนะคะ
ไม่เพียงปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้มีการอนุรักษ์มากขึ้น งานวิจัยยังส่งผลให้เกิดการเรียนรู้ภายในชุมชนโดยเฉพาะกับเด็กและเยาวชนกับโครงการค่ายขนอมรักบ้านเกิดที่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนส่งเสริมให้กลุ่มเด็กและเยาวชนในขนอมเข้าค่ายเพื่อเรียนรู้ความหลากหลายที่มีในท้องถิ่นศึกษาภูมิปัญญาวิถีประมงในชุมชนพร้อมๆไปกับฝึกการสังเกตตั้งคำถามรวมไปถึงการศึกษาทดลองเพื่อหาข้อสรุปและวิเคราะห์ผลอันเป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่จะทำให้เด็กๆได้เข้าใจถึงการเชื่อมโยงระหว่างวิถีชีวิตภูมิปัญญางานวิจัยกระทั่งก่อเกิดงานด้านการอนุรักษ์โดยมีพี่เลี้ยงที่เป็นทั้งผู้เฒ่าผู้แก่ปราชญ์ชาวบ้านและนักวิจัยคอยให้ข้อมูลและคำแนะนำ นอกจากนี้สถานศึกษาในพื้นที่ยังได้บูรณาการหลักสูตรการเรียนการสอนในโรงเรียนให้เชื่อมโยงกับสิ่งแวดล้อมภายในท้องถิ่นมากขึ้น เช่นโรงเรียนชุมชนบ้านบางโหนดโรงเรียนเล็กๆในอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ใช้พระเอกแห่งท้องทะเลอย่างโลมาเป็นตำราเล่มโตให้เด็กๆได้สนุกสนานกับการคิดวิเคราะห์ ตลอดจนสอดแทรกแนวทางการอนุรักษ์เข้าไปในเนื้อหาด้วย
ทรัพยากรธรรมชาติของท้องถิ่นเราที่สำคัญที่โดดเด่นเลยที่เป็นสัญลักษณ์ของอำเภอขนอมเราก็คือโลมาใช่ไหมคะ ในชุมชนอำเภอขนอมนะคะจะมีทรัพยากรธรรมชาติเยอะแยะนะคะที่เป็นโดดเด่นที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาที่ท่องเที่ยวในอำเภอของเราได้เนี่ยรู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยมันจะประสบปัญหาเยอะอะค่ะคือทรัพยากรธรรมชาติถูกทำลายเยอะมากก็เลยดึงเอาทรัพยากรธรรมชาติเข้ามาบูรณาการในกลุ่มสาระการเรียนรู้ในโรงเรียนนะคะ ใครเคยเห็นหญ้าทะเลแล้วบ้าง อ่ะยกมือตอบได้เลยค่ะกล้าหาญชาญชัยอ่ะ
เคยเห็นแต่ในภาพ
ฮะ
เคยเห็นอะไรเลย ในภาพเราเคยเห็นของจริงเลย
เคยเห็นของจริง มันอยู่บริเวณไหนอะ
ที่เกาะท่าไร่อะ
ฮะเกาะท่าไร่น้ำลึกหรือน้ำตื้น
น้ำตื้น
น้ำตื้นมองเห็นชัดเจนเลย อ่า อยากให้นักเรียนเนี่ยมีความตระหนัก อยากให้เขาหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่นของเขานะคะ ให้ดำรงไปสู่ลูกหลานของเขาได้นะคะ คิดว่ามันน่าจะปลูกฝัง ให้มันเข้าไปอยู่ในหัวใจของเด็กๆนะคะ ว่าทรัพยากรธรรมชาติของเราเราต้องหวงแหนรักษาเอาไว้ให้คงอยู่คู่ท้องถิ่นของเราอะค่ะ
ด้วยความเชื่อว่าการปลูกฝังด้านการอนุรักษ์ตั้งแต่วัยเด็กจะเป็นต้นทุนสำคัญของการเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่หัวใจสีเขียวจึงทำให้ครูตัวเล็กๆอย่างครูเดือนนภายังคงนำโลมาหญ้าทะเลสาหร่ายใบมะกรูดและหลากหลายทรัพยากรที่มีในท้องถิ่นมาจัดเป็นหลักสูตรการเรียนการสอนรุ่นแล้วรุ่นเล่าด้วยความหวังว่าเด็กเหล่านี้จะซึมซับจนเกิดความเข้าใจและกลายเป็นคนรุ่นใหม่ที่จะเป็นความหวังในการต่อลมหายใจของหาดขนอมให้ยังคงความเป็นเพชรเม็ดงามคู่ทะเลอ่าวไทยไปตราบนานแสนนาน
เราคิดว่าเราจะนำความรู้ที่ได้ไปใช้ประโยชน์ยังไงได้บ้าง
เอาไปเผยแพร่
อืม
ไม่ให้ประมงชาวประมงจับปลาในฤดูวางไข่
อืม
เพื่อให้ได้ทุนให้นักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยว
อืม
ไม่ให้โลมาสูญพันธุ์ด้วย
อืม
ให้ให้ชาวขนอมเห็นโลมา
ค่ะ
อยู่คู่กับชาวขนอม
อืม
ไปเรื่อยๆ